สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม SummonersWar Sky Arena เพิ่งปรับ balance patch ไปนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามารีวิว monster ที่โดนปรับ balance patch กันนะครับ วันนี้ตัวแรกจะเป็นน้องริวธาตุลมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องริวธาตุลมเขาปรับมาเป็นไงบ้าง ไป content แบบไหนได้บ้าง ใส่ rune ประมาณไหน จะได้ใช้หรือจะได้นอนคลัง เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆ ไปรับชมกันเลยดีกว่า มาดูที่ตัว stat ของตัวริวกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมริวเป็นสาย damage นะครับ HP ค่อนข้างสูง Attack ค่อนข้างสูง Defense อยู่กลางๆ ส่วน speed ค่อนข้างสูงนะครับผม speed อยู่ 103 ไม่ถือว่าน่าเกลียดมากนะครับมาดูตัวเรื่องของตัว skill กันบ้างนะผม skill แรกก็โจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวมีโอกาส 50% ในการหัก damage ศัตรูเป็นเวลา 2 turn หรือหักดาบนั่นเองนะครับผมทำให้ศัตรูแบบตีเราเบาขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับ skill แรกนะครับผมส่วน skill 2ทำการโจมตีศัตรูนะครับ ติดประทับตาเป็นเวลา 2 turn แล้วก็มีโอกาสที่จะใช้ skill แรกต่อเนื่องด้วยนะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับ skill นี้นะครับ มันจะสามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมคล้ายๆกับหมวยทุกๆธาตุเลยนะครับสำหรับ skill 2เนาะถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วนต่อมา skill 3 เลย skill ที่เขาเพิ่งปรับ balance patch มานะครับผมถือว่าได้ buff ขึ้นมานั่นเองนะครับ skill นี้ก็จะทำการโจมตีศัตรูทั้งหมด 3 ครั้งโจมตีโดยที่ไม่มีวันติดฉลับด้วยนะครับผมการโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาสที่ขโมยเอฟเฟกต์เสริมของศัตรูทุกอัน ลดพลังป้องกันของศัตรูลงเป็นเวลา 2 turn การโจมตีครั้งที่ 2 ก็จะทำการลดพลังป้องกันเป็นเวลา 2 turn เหมือนกันนะครับผมส่วนการโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับผมจะสร้างความเสียหายแบบรุนแรงปิดท้ายนั่นเอง และอีกหนึ่งอย่างที่เขา buff ขึ้นมานะครับผมเมื่อใช้ skill นี้ก็จะทำให้ตัวเองติดอมตะด้วยเป็นเวลา1 turn นั่นเอง ถือว่าโอเคมากนะครับผมเป็นตัว damage ที่เปิดเกราะศัตรูทำ damage ได้รุนแรง แล้วก็สามารถกันตัวเองได้นั่นเองนะครับโจมตีโดยที่ไม่มีวันติดฉลับด้วยนะครับผมพวก เกราะเพิ่มโอกาสฉลับเอยพวก damage ที่เป็นธาตุไฟเอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ มีโอกาสที่ไม่มีวันติดฉลับด้วยนะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆ แต่ถ้าจะให้โอเคกว่านี้ skill 3 ควรเป็นที่ dam 100% น่าจะดูดีกว่าเยอะนะครับผมแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาคิดว่าโกงเกินไปหรือเปล่า แต่เปิดเกราะ2 turn นี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ สำหรับ skill 3 นะ ถือว่าโอเคเลยที่เขา buff ขึ้นมานะครับผมส่วนในเรื่องของตัว rune กันบ้างดีกว่านะครับผมตัว rune ที่ผมแนะนำเลยก็มีอยู่ 2 เซตด้วยกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าอยากจะออกก่อนปิดจบก็เป็น Swift View ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะออกไว ปิดจบศัตรูอะไรแบบนี้นะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือในเรื่องของตัว speed ไม่ได้สู้แบบตัว speed ต้นสูงๆได้นะครับผม อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึง ส่วนอีกหนึ่งเซตที่รู้สึกว่า safe ที่สุดก็น่าจะเป็น EX View นะครับผม EX View รู้สึกว่าทำ turn ต่อเนื่องได้ ไม่ต้องเร็วขนาดที่ overacting 180 190 ก็ได้นะครับผม มันจะทำ rune ยากหน่อย แต่อันนี้ nerf ลงมาเป็นแบบ rune บ้านๆ ก็สามารถเล่นได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ช่อง 2 ก็เป็น speed เลย ช่อง 4 ก็ cri dam ช่องสุดท้ายก็เป็น Attack ไปเลยนะครับผม ใช้ Attack เพราะว่าจะทำให้ตัวนี้ปิด monster ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน op ต่างๆที่ต้องการนะครับผมสำหรับตัวริวก็จะมีในเรื่องของ speed cri rate Attack มี HP ติดห้อยมาด้วยก็จะดีมากนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว Artifact นะครับผม Artifact ที่ผมแนะนำเลยทางซ้ายมือก็จะแนะนำในเรื่องของทำ damage ใส่ธาตุน้ำไปเลยนะครับผม อันนี้ถือว่าปิดจบพวก monster damage ธาตุน้ำให้ได้แค่นั้นพอนะครับ ส่วนทางขวามือก็เน้นในเรื่องของ skill 3 cri dam ไปเลย เอาแบบรุนแรงปิดจบให้ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของตัวบวกหลังนะครับผมบวกหลังถ้าสมมุติว่าจะเอาไปเล่น RTA หรือเล่น content อะไรต่างๆนะครับ ที่ผมแนะนำก็จะเป็นในเรื่องของ 10,000 บวกบวก HP นะครับ 10,000 บวกบวกหรือไม่ก็ 15,000 safe safe เอาไว้ก็ดีนะครับผม เพราะว่าตัว HP ต้นของเขาก็อยู่สูงแล้วนะครับ สักประมาณ 15,000 ผมคิดว่าน่าจะดูโอเคแล้วนะครับผมโดน damage ฝั่งตรงข้ามสัก 2 ดอกไม่ตายอะไรแบบนี้ก็โอเคมากๆแล้วนะครับ ส่วนต่อมาเรื่องของ Attack นะครับผมก็สักประมาณ 1,200 ถึง 1,300 กำลังดีนะครับ อันนี้ผมดันไม่ถึงนั่นเองนะครับผม 1,200 1,300 กำลังดีเลยนะครับผมไม่ต้องแบบ damage จัดจ้านอะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครทำได้ก็ถือว่าเป็น rune ที่สุดมากนะครับผม ส่วน Defense อยู่สักประมาณ 450 ถึง 500 กำลังดีนะครับผม แล้วก็ speed จะออกก่อนตัวลบ buff ก็ได้ หรือว่าจะออกตามตัวลบ buff ก็ได้ หรือว่า buff ดาบก็ได้แล้วแต่นะครับผม แล้วแต่คนจะเล่นเลย แต่ถ้าเป็น EX View ผมก็จะแนะนำให้ออกหลังตัว buff ดาบจะดูดีกว่านะครับผม มันจะได้เสริม damage ให้กับตัวริวไปโจมตีศัตรูแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมา cri rate ขาดไม่ได้เลยนะครับผม ถึงแม้ว่า skill 3 จะตีแบบไม่ติดแฉลบก็เหอะนะครับ แต่มันก็ไม่ได้cri ร้อยใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นดัน cri rate สักประมาณ 90 ถึง 100กำลังดีนะครับผม ผมลอง 85 แล้ว บางทีไม่ติด cri ก็แอบกำหมัดอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครเล่นตัวนี้เป็นหลักก็แนะนำเป็น 100%นะครับผม ส่วนแม่นยำอยู่สักประมาณ 20 ถึง 30กำลังดีนะครับ แต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็พาตัวเปิดเกราะไปด้วยก็จะดูดีมากนะครับผม ถึงแม้ว่า skill 3 ของริวมันจะมีลบ buff มีเปิดเกราะอะไรก็ตามนะครับผม แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ติดในเรื่องของต้านทานเหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมาเราจะมาทดสอบ damage กันดีกว่านะครับผม คู่ของมันก็น่าจะเป็น pure ก็สามารถไปได้เหมือนกัน buff speed buff ดาบอะไรแบบนี้ให้ริวได้ทำให้ริวมันได้ออกก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะ safe safe ริวหน่อยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องของตัวริวนะครับผมนั่นก็คือ lead ของเขาจะเป็นแม่นยำนะครับ ก็ buff ขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็ทำการยัดเลย ลบ buff เปิดเกาะแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับผม 17,000 อันนี้คือตัวที่มี defense เยอะๆนะครับผมโจมตีน้องเขาได้ดอกสุดท้าย 17,000 นะครับดอกถัดๆไปก็น่าจะประมาณ 6,000 7,000 ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับอันนี้มี buff ดาบครบนะครับเมื่อกี้มีเปิดเกาะด้วยนะครับผม ไหนดูสิลบ buff อันนี้ไม่ออก อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ที่ทุกคนจะเห็นเลยว่ามันลบไม่ออกจริงๆนะครับผมแต่ก็ยังดีที่มีตัว save ในเรื่องของอมตะอยู่บนหัวนะครับ อันนี้คือข้อดีเลย อันนี้ก็โจมตีธรรมดานะดอกละ 3,000 2,000 นะครับผมอันนี้คือมีเรื่องของ defense อยู่บนหัวด้วยนะครับ ก็ไม่ถือว่าแย่นะทุกคน ถ้าเป็นตัวปกติก็โจมตีสักประมาณ 800 แล้ว defense ของตัวนี้ผมก็สูงอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาลอง buff ดาบ เปิดเกาะให้ได้แล้วกันนะครับผม เปิดเกาะสวยดอกละ 6,000 กว่า 6,000 6,000 17,000 โอ้ถือว่ารุนแรงมากนะครับผมโอเคครับถ้าสมมุติว่าเราเจอตัว damage บางๆแบบนี้เป็นต้นนะทุกคนเราจะมาดูกันว่า damage มันจะรุนแรงขนาดไหนนะครับ คือ damage ของผมแค่ 1,100 กลางๆประมาณนี้นะครับแล้วก็มี buff ดาบด้วย ก็น่าจะเลยประมาณ 1,300 1,400 ประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บ 34,000 ราวๆดอกแรกหมื่นกว่าหมื่นกว่าแล้วก็ 34,000 50,000 กว่าโอ้ยถือว่า damage รุนแรงอยู่นะทุกคนไม่ได้เล่นๆนะครับผมถ้าเจอกับ damage ตัวบางๆอะไรเงี้ยมีแค่วิวอย่างเดียวเราได้ออกอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับผมสำหรับตัวริวโอเคครับผมเรามาส่องชาวบ้านเล่นกันดีกว่านะครับทุกคนว่าเขาเล่นทีมประมาณไหนกันนะครับผม ทีมนี้ก็น่าจะเป็นทีมแบบ safe safe หน่อยนะครับริวไม่ได้เร็วมากนะครับผม เป็นตัวดัก safe safe เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเล่นยังไงนะครับผม ปึ๊บตัวริวยังยืนอยู่นะฮะ ปาดมาเปิดเกาะอย่างนี้ถือว่าสวยนะทุกคน ริวเขาจะเล่นเป็นอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ปึ๊บออกไปไม่ติด stun นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตัวริว เปิดงัดขึ้นมา 20,000 กว่ามี buff อมตะถือว่าสวยเลยนะครับผม นี่แบบนี้เลย ตึบตึบตึบตุยไปน่าจะชนะเพราะว่าตัวเงา ตัวริวก็ถือว่าเป็น damage ที่จบได้ตัวหนึ่งแบบเมื่อกี้เลยนะครับผม เอาไว้อารมณ์แบบถ้าสมมุติว่าตัวน้องเขาได้ออก turn อะไรเงี้ยไว้จบศัตรูตัวหนึ่ง แล้วก็หมดหน้าที่อะไรอย่างนี้ ซะมากกว่านะครับผม แต่ถ้าเล่นเป็นทีมบุกได้ผมคิดว่าน่าจะโอเคกว่านี้นะ อยากลองเล่นอยู่เหมือนกันแต่ว่า skill ผมไม่พร้อม ไม่ได้ up skill น้องเลย นี่ครับผม ก็ชนะชิวๆแล้วถ้าไม่ติด stun รัวๆนะ นี่เรียบร้อย ควรไป ยังไงก็เก็บไม่ได้อันนี้ stun แต่ลุกขึ้นมาอยู่ดีเพราะ speed เขาก็ไวอยู่ กวน ปึ๊บ กวนพร้อมตีปึ้งปึ้งจบเรียบร้อย โอเคมาดูอีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับผมดาวสูงๆยังไม่มีคนหยิบมาใช้เลยนะในความรู้สึกผมที่ไปดู replay นะครับ ส่วนมากก็ไม่โดนแบนก็แพ้นะครับผม เปอร์เซ็นต์ในการแพ้ก็ดูเยอะอยู่นะ เพราะยังหา combo เข้ากันไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ก็จะเป็นทีมบุกๆหน่อยนะครับผม เจือนเข้าไปไม่ตาย โดนเคียวตอกเข้าไปอีกหนึ่งที พร้อมกับฮิวได้นะครับผมเรียบร้อยโป๊ะงัดหน้าเข้าไป 14,000 38,000 ดอกที่ 24,000 ดอกแรกผมมองไม่ทันนะครับผม ไม่ติดสตันด้วยอย่างนี้อิฟแล้วทุกคน เรียบร้อยวางติดสตัน ปึ๊บปาด ดอกละ 2,000 กว่าอันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ แต่ก็ดูท่าทางน่าจะแพ้เคียวอยู่เหมือนกันนะครับผม ฮึบ วางระเบิดเรียบร้อยทางนู้น EX ขึ้นมาอย่างนี้ริวเหงานะฮะ ปาดไป เรียบร้อยครับผม ก็ถือว่าโอเคนะเป็นทีมบุกที่ดูโอเคมากนะครับผมโอเคครับผมเรามาสรุปตัวน้องริวกันดีกว่านะครับตัวริวสามารถไปคอนเทนต์แบบไหนได้บ้างผมว่า Siege War Guild War RTA ไปได้แต่ Arena มันเป็นตัวเจาะเป้าเดี่ยวมันก็เลยไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากนะครับผมเพราะฉะนั้นพวก Guild War Siege War RTA ยังพอเล่นได้นะครับไปกับทีมแบบไหนได้บ้างไปกับทีมพวก สายบุกๆหน่อยนะครับผมสายรับก็น่าจะต้อง save ตัวน้องเขาเยอะอยู่พอสมควรเลยตัวโยนตัวอะไรอย่างนี้ก็ควรมีนะครับผม ตัว buff ดาบก็สำคัญสำหรับน้องนะครับแต่ข้อเสียเขาก็มีอยู่เรื่องเดียวตามเคยนะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของตัว skill 3ที่ไม่สามารถลบ buff ได้ถ้าสมมุติว่าตัวฝั่งเราไม่ได้เอาตัวลบ buff ไปคือถ้าเอาตัวลบ buff ไปมันก็รู้สึกว่าเสียดายในเรื่องของ ช่องนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มีความสามารถที่ลบ buff อยู่แล้วแต่ไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะครับผม ลบ buff เปิดเกาะถามว่ามีข้อดีมันก็มีถามว่ามีข้อเสียมันก็มีนะฮะผม มันเป็นดาบสองแง่สองง่ามทุกคนคล้ายๆกับตัวจินธาตุไฟประมาณนี้นะครับแต่ถามว่ามันโอเคขึ้นไหมมันโอเคขึ้นมันเก่งขึ้นนิดนึงนะครับผมข้อดีของเขาก็น่าจะเป็นปรับในเรื่องของ buff อมตะนี่แหละทุกคนที่มันรู้สึกว่ามันดูโอเคขึ้นนั่นเองนะครับโอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคนบ๊ายบายครับผม
Standing right there. But if I lay down and I